มือแรกมน้งงูตัวใหญ่เลยนะทุกคนต่อจะนนี้จไล่ล่อเตอนนี่เากนจได้กัทิงหาจะได้นนี้เ่ากจด้ก้กันเจ้าุณเต็มคุ่โต๊นะ สั้นงามองคุณนะก็เด็ดตักนี่มีกี่จังเดียวตกลงติ๊กมือก็เท่านั้นหรอทักทายสวัสดีและก็สบายดี FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมสบายดีสงบายบายน้องื้อนี้น่ะควอยกรสิพาพี่พาน้องไปซอยเวกับเจ้านะ ขาเจ้าเฮ็ดอันงานดองอยู่บ้านนะซอยเวีนพี่น้องเนาะเพื่อนอันสิงานดองมื่อแรงนี่นะเพื่อนอันนั้นนะคอยก็ชิได้เป็นไปซอยเพื่อนซอยขาเจ้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะก่อนสิไปอันซอยเวซอยงานขาเจ้ากะคอยกะขอขอบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านที่เฮ้ามาติดตามหับศมเนาะแล้วก็ส่งกำลังแรงใจเมื่อคอยแล้วก็กดไหลกดเสะคอยเนาะขอขอบุญขอบคุณหลายๆเด้ออันนี้ก็คือบรรยากาศในงานเนาะทุกคนก็อาจชิมีเสียงเพลงเนาะ อาจะมีเสียงเพลงดักในจังน้อยเนาะอันนี้นะคืออันมุ่งที่ข้าเจ้าทีอันจัดลำวงมือแรงเนาะชวนโตเต็มข้าเจ้ายังมีทำหน้ะกางนะอันชวนมุ่งนี้นะจะเป็นมุ่งอันที่อันเพ้นเธออันแค่ฮับเซิร์นมาไทายฮุบเนาะทุกคนทางอันทางสาวๆข้าเจ้ากำลังจัดอันนั้นนะตเต็มมันประดับประดามุ่งจิตไทยฮุบเนาะโดยการทำข้าเจ้าก็มีจังวิสาวทั้งหมดพัดเดวเฮ็ดไปเลยเด้อ สาวเดินก็มาบ่สาวเดินเอาลูกมานำ <c oughs> สาวเดินเพ่นเพิ่นนปลาหลานมานำนะพูดสาวบ้านนี้นะเก่งได้ทุกคนเลยพุดนะเจ้าเห็ดดอกไม้เองเนจะ้าพวกเก่งๆพูดส <c oughs> าวก็ไม่จะพูกงามๆเนาะเอ็นแะบบโลนี่นะครับคคนก่อน <c oughs> นี่นะอันนี้นะคือกระดาษที่สู้เนาะนี่อะภูมิปัญญาชาวบ้านนะจ้าเเ็ดดอกไม้จ่าเก็ตเบอร์เบอร์ได้พอเจนหนึ่เปเดี๋ยวอันเดี๋ยวเพอันจ้าเเ็ดเธอเบิ่งเนาะแล้วล่ะตัวนี้กับนี้นะอันนี้คือการกีดต่อในบ้านมึงชูนิดเดียว น่อกคันอันกันผู้เลยใจมีเย็นนเฮ็ดไม่ได้นาอต้องใจเย็นๆนะชอบเอาเนี่ยออกไม่ไอ้ลมเอยลมสวยไปเนี่ตอนแรกเป็นกระดาษสิซูนี่แหละตอนนี้กำลังเริ่มเป็นดอกไม้ มันมันมีในโบทุกคนนี่อันนี้น่ะคือเป็นดอกไม้แล้วเป็นเรียบร้อยแล้วเนาะนี่งามเลยอันนี้เป็นอีโดเอตเป็นออสเตรเียกระดาษทิชชู่ผู้จ้าเฮ็ดมาเป็นดอกไม้ไฟปาร์ดาปาร์ดามงกันไทยฮูมเนาะเดียวกันเดี๋ยวเพื่อนทางสาวๆาวผูจ้าเฮ็ดต่อไปเนาะค่อดกระชีได้ยประหารให้ทิวิชจิต่อเนาะมาเนี้กะ ก็ค so ืออันชาวบ้านเขาเจ้ามาสวยเนาะอันงานดอกมือแรกนะขาเจ้าล้มงูตัวนึงเนาะทุกคนอันนี้ก็คืองูพิษที่เห็นอันอันดอกมือแรกเนาะล้มงูตัวใหญ่เลยนะทุกคนอนนี้าเจ้าจีแล้วเนาะจะค่อยมาจะมาข้าเจ้าจีแล้วแล้วกำลังเก็บ ตอนนี้ก็บเาเจ้ากำลังอันสำเร็จเนาะชิ้นโซนออกมา,าเจ้ากำลังกำลังสจเร็จชิ้นโซนออกมาเนาะหน้าหมอเออเต็มหมด ก็จะสำเร็จสินขามาเนาะโซอันขาที่ปาดแล้วนะจะเอามืาเอามือเฮ็ดยูโคกินยูโพละเนาะยูมังมนเนาะอันนี้อมาปาดจีแต่เดินก็จะปเ็จสิ้นโซกไปเนาะเป็นการก่อปเดี๋ยวก็ไปฟากที่กระเฮิร์นพุ่นละทำไปหัวนาอยู่เนี่ะ ข้าเจ้าไปได้เอารถมาเนาะทุกคนอันปาดได้อันขาเลยข้าเจ้าไปฮิ้วมือไปวันนี้กับทุกคนค่อยกิได้เมื่อ,อนเต็มโคอยู่ก็กินน้ำข้าเจ้าอยู่เพิ่นเนาะคอยมานีข้าเจ้าอันนี้นนพี่เลิศนี่น่ะโน,น่นพอแล้วชิ้นหมูข้าเจ้าดาดชิ้นหมูเนาะทุกคน มีทั้งอันมีทั้งโง่มีทั้งหมูนะอันคือคือโต๊ะาำแมงนะอเจ้ารงนียเนะจ้าลเอาข้านอลุมาเลยผมทุกคนจเจ้ามาซอยเวนรายนน้องวันนี้นะ ໄປເບິ່ງນັ້ນນີ້ນະເຕມເງິນເຮັດ y o ຕມເືງຄຸນໂຕແມງ เมาแล้วนาาผู้ซาหลายคนเนาะผู้เาผู้เดียวเลิมากาดร็น่อนเือเอย่านมืพี่เจ้านะปรเกดก็มาซอยนะเพราะว่าอ่นเป็นหมู่คนเด้มาซอยเป็นซอยงานได้มีแต่ยูทูบเบอร์นะมันเป็นทาง กับເຂົ້າມາອັນຮອດຮ່າງແລ້ນາອັົນນສີงູເນາະເຂົ້າເຈົ້າອັນເຕັມຊ້ອຍແລ້ວນະທຸກຄົນໄດ້ບໍ່ນ້ອງນາງຜູ້ງາມເຈົ້າອັນຂ້ພັນ คุณมาฟังอยู่ห้างเนาะพักจไม่ได้ะเพราะว่าอหมาไรด้อ่นเบยนะไม่ยื่นรูมูเอ็ดเมนูเพื่อนี่นะอบจะมากับเบิงมาาอบจมาเบิงเห็นเบตัวตนเลยกระดูกงูอบอบจมกับเบิ้งนอุ่นแม่โคเมนกัน

แซบบอแม่นก๊บแซบแต่บอไปมียกโผลเอะเลยจ้าเยอกินบอใครกินก่อนเยลมียกินเยอจเป็นตังอทัง้เปนโตแล้วังาจนนี้เหรกะส้หที่มะดเาเสื้อมอไปด้าน อันนี้ก็ค่อยจะได้ยันคืนมาทำกันได้นอนชิ้นที่ียนจะค่อยดัดน,นะจะเอามาแพ็คเนาะสาวเดินเน่ะบ้าทุกสาวเดินหลอกเมาเลยงานงานงานีดูได้สาวเดินป่ะนะอันนี้นะคืองานทีมงานอยู่ในเหื่นจานมากทุกคนอันนี้คือจะเอาแพ็คแล้วแล้วนะเป็นโทุกอย่ก็เป็นนั้นขาวานเนาะอันนี้นะ <c oughs> สาวเดินติ <c oughs> ้งมือก็้ใ้ ตาได้ตักนะคนตักกางามได้แม่น้องจะดีน้ออายเล้วมงคอยเกิดจะมาอีอ่ะรุ่นน้องน้องคนตักกจงามคนนะเพื่อดีตักนี่มีซ้ำเดียวจ้องอันนี้เด้อลยแม่น้องจะดีว่าจ้องตัวลายลายแม่แม่น้องจะดีตัวน้อยนะ่ะมากินลาย เดี๋ยวคอยน้ำตอนทันเดี๋ยวชาๆน้อยใจได้ว่าจน้อยตัวลายมีน้ำมีน้ำเเคยเชิญน้ำผัดย่างมันนะพุท้ชบัวด่างเป็นตาเซฟวันนี้น้องอืมนี่คือวัดตักแบบอันนั้นนะตักแปบบ่วงนึงบ่งนึ่งน้ำเบนยุ่แบบนี้อืมบ่วงใหญ่ๆเอาบ่วงเดียวบ่วงเดียวแล้วเนาะคาร์กาสจะสองบ่วงอืมพอ่างนั้วข้าวเจ้าอันพัก เขาเย็นเลยนะเย็น้ยนออเขาจะไปทอดได้แค่หมูเนาะทอดเอาน้ำมันมนาะเห็นัอานอะันนเล้าบาดใจพอว่าเลน้ามบาดใจบอกว่าทีไปงานใดไปไผก็ โซนาได้ยินนห่าเงคูนกระทอดอันแคบมันเนาะนี่แคบมันหมูนะกระเจาะทอดนะมันทุกคนปอกปลอกบลอกกินเนาะอเวลากระทอดแล้วกันน้ำมันนกระิออ่อนแล้วกัมันกจะิเป็นแคบหมูกินกระแซบเนาะ ตอนนี้คอยกับมาหอดเฮื่อนแล้วเนาะอันซอยเวชช่งานกับเจ้าแล้วก็ได้มาเฮื่อนนี่มาเอาลูกคือเก้าเนาะสำหรับคลิปนี้กัขอจบเพลงเท่านี้เนาะผู้เล่นห้ามาเบิ้งคลิปคอยกอย่าลืมกดติดตามไม่คอยกักดไลค์กดแชร์คอยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้คอยคลิปใหม่ๆต่อไปเอาไว้พบพรอเดี๋ยวไม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย